สวัสดีนะคะ มาดูทาโร่ตอนเช้าอีกทีคือ เล่นจนเสาล้มเลยนะคะ ถูยังไงทาโร่ถูจนเสาหักหมดเลย เสาล้มลงมาเลยนะคะ ว่าแล้วเสานี้จะอยู่กับทาโร่ได้ไม่นานนะคะ เป็นเสาไม้นะคะ ตั้งใจเอาไว้ให้เขาถูนะคะ แต่ถูยังไงไม่รู้ โค่นออกมาเลยนะคะ โค่นปูนข้างล่างออกมาเลย นอนบ้านคืนแรกนะคะ <laughs> ทาโร่นอนบ้านคืนแรก เป็นแบบนี้เลยนะคะ นอนบ้านคืนแรก เสาไม้โค่นลงเลยพี่ทาโร่ แล้วอย่างนี้จะต้องเอาเสาอะไรมาให้ครับ ขนาดเสาไม้นี้ยังโค่นมาตั้งแต่ใต้ปูนแล้วนะคะ นอนบ้านคืนแรกครับพี่ทาโร่ มาดูตอนเช้าคือเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เป็นแบบนี้แล้ว เก่งจริงๆเลยทาโร่ ทำไมเก่งจังเลยครับ นอนบ้านคืนแรกทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ พี่ทาโร่ โค่นออกมาเลยนะคะ สงสัยจะถูเล่นถูแรงไปหน่อยนะคะ ถูแรงไปหน่อย เพราะว่าเราตั้งใจให้เสาไม้ตัวนี้มาอยู่เป็นเพื่อนเขาคอยเล่นคอยถูนะคะ แล้วก็ไม่รู้ถูยังไงถู สงสัยใช้เต็มแรงเต็มที่นะคะ ถูจนเสาไม้โค่นลงมาเลยนะคะ เมื่อคืนก็ฝนตก ก็ไม่สาดเข้ามาบ้านพี่ทาโร่นะคะ ยืนเกาขาอีกแล้ว ต่อไปจะถูอะไรพี่ทาโร่ ต่อไปจะมาถูเสาบ้านเหรอ จะไม่หักเหมือนกันเหรอทีนี้ มาดูตอนเช้าก็เป็นสภาพแบบนี้เลยนะคะ เก่งจังเลยครับพี่ทาโร่ ถูคงจะใช้สุดกำลังนะคะ เพราะเขาเล่นด้วยนะคะ เขาเล่นด้วย นอนบ้านคืนแรกก็เป็นอย่างนี้เลยครับแม่ๆครับ จะต้องหาเสาอื่นมาให้น้องอีกนะคะ ไม้ช่วงนี้ก็ที่ของเราก็ไม่มีต้องอาศัยไปซื้อของเขานะคะ ไม่รู้จะเอาไม้ไหนที่จะทนกับพี่ทาโร่อีกนะคะ โค่นมาทั้งปูนเลยค่ะ ข้างล่างอบด้วยปูนนะคะ ข้างล่างอบด้วยปูน เอาพี่ทาโร่ไม่อยู่เลยนะคะ เล่นใช้สุดกำลังเลย วันนี้ก็มาดูน้องตอนเช้านะคะ บรรยากาศช่วงเช้าก็สดชื่นนะคะ สดชื่นเลย เมื่อคืนคงจะนอนหลับฝันดีเล่นทั้งคืนนะคะ ตื่นมาอีกทีก็คือสภาพเสาหักนะคะ เสาหัก เดี๋ยวก็จะหาเสาใหม่มาให้น้องนะคะ ตอนนี้ทาโร่ก็ยืนกินต้นสับปะรดนะคะ มาดูสภาพทาโร่นะคะ บรรยากาศก็ดีเลยช่วงเช้านะคะ แม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ